ม็นเข้าไปมันก็ ทีนี้ไม่มีโอกาสได้ซักแล้วพระเรานะ ถ้าซักถ้าย้อมด้วยแก่นขนุน หน้าแล้งหน้าหนาวนี่สิบห้าวันนี่อยู่ได้สบาย ไม่มีกลิ่นนะ มีแต่หอมแก่นหอมแก่นขนุนนะ <coughs> แต่หน้าฝนก็ระวังหน่อยทีนี้ <coughs> ญาติโยมใส่บาตรหนักๆเข้าเนี่ยต้องเอามือปิดจมูกไว้ <laughs> มือนึง <laughs> ออกตัวไว้ก่อนนะเนาะ เออ บางทีบางคราวนี่มันมันมีผืนเดียวเนี่ย ทุกวันนี้ก็ บางที่บางแห่งก็ใช้จีวรกันเป็นผ้า ก็ไม่ได้เห็นก็พูดเรื่องจีวรเป็นผ้าอาศัย ผ้า โจรัง อธิษฐานเป็นผ้าอาศัยไม่เห็นเห็นแต่ก็มีพวก ผ้าอาบน้ำฝน ผ้าปูนอน พวกนี้แหละนะ ผ้าเช็ดบาตรเช็ดมือพวกนี้แหละ บางที่บางแห่งก็เอา ชุดออกงานก็อีกชุดหนึ่ง ชุดไปบิณฑบาตก็อีกชุดหนึ่ง <laughs> มันก็เปลี่ยนไปเยอะไปเรื่อยเลยทุกวันนี้นะ นะรูปใดวัดไหนที่ทรงไว้ได้ก็น่าอนุโมทนาสาธุนะ ให้เรานั่นแหละรู้ พุทธศาสนาเป็นศาสตร์ของผู้รู้ พุทธะผู้ตื่นผู้เบิกบาน ศาสตร์ของผู้รู้ศาสตร์ของผู้ตื่นศาสตร์ของผู้เบิกบาน ไม่ใช่ไป ชี้นำกันไปในทางผิดๆบอกสอนกันไปในทางผิดๆ เหมือน น่าจะปีหกสามเนาะ มีหมู่บ้านหนึ่ง ประสบอุบัติเหตุตายทั้ง สามีภรรยา ช่วงเทศกาลปีใหม่พอดี ทีนี้ก็เป็นปัญหาอีกพระบอกว่าเผาในเมรุไม่ได้ <laughs> ถ้าจะเผาในเมรุได้ก็ไปคนละวันนะ แกตายพร้อมกัน มันเป็นเหตุเพศภัยเป็นเรื่องไม่ดี เดี๋ยวจะพลานให้คนตายยกขยงตายทั้งหมู่บ้านนะ ชาวบ้านล้านช่องก็เชื่อนะ <laughs> พระก็ไปรู้ไปชี้นำเขาอีทางไหนนะ ไม่ได้ เป็นศาสตร์ของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไม่ใช่ไม่รู้บวชกับใครไม่รู้เรียนตำราไหนมานะ ก็ว่ากันไป ทีนี้ก็เดือดร้อน เจ้าภาพงานเลยทีนี้ ญาติพี่น้องตายปุ๊บปั๊บทันด่วนอุบัติเหตุเนี่ยมันเป็นการตายปุ๊บปั๊บทันด่วนมันทำใจลำบาก ก็ยังโศกเศร้าเสียใจอยู่ ยังทีนี้ก็ยังมาถูก พระชี้นำไปในทางผิดๆอีกแทนที่จะเป็น ที่พึ่งทางใจให้เขานะ ชาวบ้านก็พลอยเชื่อพระไปด้วยนะ สุดท้ายก็วิ่งไปยืมเตาเผาวัดโน้นวิ่งไปยืมเตาเผาวัดนี้ นะ เออ ไม่รู้ว่าเขาบวชกับใคร ไอ้ความงมงายโง่งมงมงายเนี่ยมันไม่ธรรมดานะ ไม่ใช่บวชเข้ามาแล้วมันจะไปรู้ไปในหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา เมื่อก่อนอยู่กับครูอาจารย์ก็เช่นกันนะ ปีนั้นฝนแรง ฝนไม่มาตามฤดูนะ ทีนี้ก็ทำพิธีแห่นางด้งกัน <laughs> แห่มามาหยุดที่วัดอะดิ ก็กล่าวหาว่า พระพุทธรูปที่ในโรงฉันนั้นเป็น พาให้ ฝนไม่ตกต้องตามฤดูทำให้ฝนแรง โอ้ยเนาะ พิจารณาดูนะ คนเรา ชาวบ้านทั้งหลายก็มา <laughs> อยากจะให้เอาพระพุทธรูปนี้ นะ ดูดูคนมันคิดไปนะ พระพุทธรูปเนี่ยถ้าเราจะพูดถึงมันก็เป็น ศาสนธรรม อะไรที่บ่งชี้ ถึง หลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา จะเป็นตำราเป็นคัมภีร์ เป็นพระพุทธรูป เป็นธรรมะคำสอน นั่นแหละบ่งชี้เข้าไปถึงตัวองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าศาสนธรรม มีแต่ความเมตตา องค์ พระ ศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนที่ท่านบำเพ็ญตนเป็นพระโพธิสัตว์ท่านก็สละทุกสิ่งอย่าง ความสนุกสนานความสะดวกสบาย อำนาจยศถาบรรดาศักดิ์ ข้าทาสบริวาร สละออกมาหมด แม้แต่ลูกน้อยๆนามว่าราหุลก็ไม่ได้ หลงปฏิพักษ์อยู่ตรงนั้นนะ สลัดออกมาแสวงหาโมกขธรรม เพราะมีความกลัวมันจะเจ็บมันจะตาย มันต้องมีทางออกก็หาวิธีทาง จนที่สุดแล้วก็ได้ค้นพบ แล้วก็บอกกล่าวสอน คนทั้งหลายไม่ได้ ยึดในชั้นวรรณะต่างๆไม่ได้แบบนั้นมองทุกคนมีค่าเท่ากันหมด ไม่ว่าจะเป็นวรรณะกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร หรือเหล่าจันทานทั้งหลาย มีค่าเสมอกันหมดมีสมบัติเท่ากันหมด ใน ตัวรู้ของพุทธศาสนาเรียกว่า มีสมบัติเท่ากันก็มีเกิดมีเจ็บมีตายเท่ากันคนทุกคน ก็มีอยู่เท่านั้นพระองค์ก็สอน แต่บ้านเราเมืองเราเนี่ยที่บอกว่าเราเป็นชาวพุทธอวดอ้างอวดโอ้กันว่าพุทธศาสนาเมืองเราเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ยังโง่งมงมงายกันอยู่ คิดอีกกระทั่งผู้บวชเข้ามาแล้วเนี่ยก็ไปสอน ชี้แนะไปในทางผิดๆ มันก็จะตกนรกทั้งนั้นแล้วการบอกการสอนคนผิดเมื่อบอกผิดเขาก็ไปทำผิด คนจะเจ็บจะตายมันไม่ใช่อยู่ที่นี่หรอก นั่งเครื่องบินอยู่ก็ตาย นั่งรถอยู่ก็ตายประสบอุบัติเหตุสารพัดแล้วแต่จะตายต่างๆนานา แม้แต่สาวกองค์ พระศาสดาเองพระโมคคัลลานะ ยังโดนเขาลุมยำลุมกระทืบเอา จนระลึกนึกได้ว่ายังไม่ได้ลายังไม่ได้ทูลลา องค์พระศาสดาพระ สัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ทรงรวบรวมด้วย ฤทธิ์ ฟื้นคืนตัวขึ้นมาไปกราบทูลลาองค์พระศาสดา เพื่อจะดับขันธ์ปรินิพพาน คือบอกกล่าวบอกกล่าวก่อนนะนะ แต่พุทธศาสนาในบ้านเราเมืองเราเนี่ย ไม่รู้ไปสอนกันที่ท่าไหน หนักหนาสาหัส หาว่าเป็นเพราะพระพุทธรูป <laughs> เป็นเพราะพระพุทธรูปคนถึงตาย ภัยธรรมชาติ คนโดนฟ้าผ่าตาย พระก็เข้าไปแทรก หาว่าเกิดเหตุเพศภัยไม่ดีแล้ว เป็นเพราะพระพุทธรูป นะ ต้องเคลื่อนย้ายพุทธรูปหนีทีนี้ <laughs> คนร้อยกว่าหลังคาเรือนนี่ ไม่มีสติไม่มีปัญญาเลย ไปเชื่อ พระนั้นแต่บวชเข้ามาแล้วก็ไม่ยังทำตามพระวินัยกินหมากจ้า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  <laughs> ทำท่าพระกินหมากมันดูดู มันดูขลังหน่อยนะ <laughs> แล้วก็ยังมีการขายเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลอยู่นะ โอ้ยคนเรา คนทั้งหมู่บ้านเชื่อทีนี้ คนจะตายก็ไปนั่งส่งจิตเลย วางตัวเป็นศาสดาอีกโยมก็ได้ก็ <laughs> ก็ สุดท้ายพระพุทธรูปแล้วก็ อยู่ในหมู่บ้านไม่ได้ ต้องเคลื่อนมาแล้วนะนะ ว่ากันไปแล้ว พระพุทธรูปมันต้องอยู่ในวัดมาอยู่ในศาลาอย่างนี้ได้ยังไง ไอ้ที่เขาทำอยู่ใน ยอดเขาในหุบเขาในพุทธสถาน เรานั่งรถไปมันไม่ใช่อยู่ในวัดนะ เขาก็ทำแล้วเพื่อเป็น ที่ สักการะเป็นที่เตือนใจของญาติของโยมของผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา พระพุทธรูปก็เป็นอัตลักษณ์ที่บ่งเข้าไปถึงศาสนธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา เห็นแล้วมันจิตใจเราอ่อนละมุมเห็นพระพุทธรูป คนเราถ้าไม่มีพระพุทธรูป ก็ไม่กล้าที่จะกราบไม่กล้าที่ไม่กล้าที่จะแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตน แต่พระเราไปชี้ว่าเป็นเพราะพระพุทธรูปมาอยู่ในศาลากลางบ้าน ทำให้เกิดเหตุเพศภัย คนต้องตาย สมัยก่อนก็เหมือนกัน สายไฟผ่านป่าช้า โอ้ยพระก็ เพ่งโทษโจทย์จานกันบอกว่าเดี๋ยววิญญาณ ที่ตายอยู่ในป่าช้าก็จะเข้ามาตามสายไฟ คนจะตายทั้งหมู่บ้าน คนก็เชื่อนะ เอ๊ะมันสอนกันยังไงนะบวชอะไรใครนะ พระพุทธรูปเขามีไว้ ให้พวกเราผู้รู้ผู้ตื่นนี่พิจารณา เป็นอัตลักษณ์ที่บ่งชี้เข้าไปหาหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ผูกไว้ด้วยปริศนาธรรม นะองค์พระพุทธรูปปรางต่างๆ ที่ทำมานั่นแหละ หลังจากพุทธปรินิพพานไปแล้วประมาณเจ็ดร้อยปีนั่นนะ เริ่มมีพระพุทธรูปขึ้นมา จาก นักศิลปะชาวกรีกนั่นนะ ที่มาเห็นความมหัศจรรย์ที่เมืองคยารัฐพิหารที่ประเทศอินเดีย เห็นคนทั้งหลายเดินรอบ ต้นศรีมหาโพธิ์นะ กลับไปก็เลยไปรวบรวมทองเหลืองทองแดง จินตนาการหล่อพระพุทธรูปขึ้นมา ก็ทำให้เรามีพระพุทธรูปปรางต่างๆทุกวันนี้มันก็เยอะอยู่หรอกนะ แต่บุคคลผู้มีใจรักศรัทธาในพระพุทธศาสนานี่ มันก็ต้องเข้าใจ จึงพยายามสอนก็สอนกันสอนให้คนมีสติปัญญา พระพุทธเจ้าท่านก็ ย้ำบอกว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อ ว่าเขาเป็นครูเป็นอาจารย์ของตนพูดแล้วมันจะถูกทายเดียว เออ พระก็ไม่ได้พระอย่างบ้านเราทุกวันนี้ อย่างที่เห็นกันอย่างตัวหลวงพ่อนี่ก็เช่นกันก็เป็นพระทางกายนี่แหละมันเห็น แต่พระทางใจน่ะใครเราจะเห็นก็มีแต่ตัวเราเท่านั้นแหละเป็นปัจจตังรู้ด้วยตนเอง บุคคลผู้ที่จะเป็นพระในทางพระพุทธศาสนา จิตต้องหยั่งลงในกระแสแห่งธรรม ยกเอาระดับของ โสดาปัตติมรรคละ สักกายทิฏฐิ เชื่อในองค์ศรัทธาในองค์พระสถาคตอย่างชัดเจน ศีลก็บริสุทธิ์ไม่ใช่เป็นศีลพัตตปรามาสรูปคำศีลเล่นนะนะ ก็สอนให้คนมีสติปัญญาไม่ได้สอนให้คนมีความโง่งมงมงาย จึงบอกถึงย้ำถึงเตือนกันอยู่ทุกวันนี้ก็สอนกันเรื่องพวกนี้แหละ ได้ยินได้ฟังอะไรมาก็ให้พิจารณา ในหลักของพระพุทธศาสนาท่านก็พูดว่า ความตายเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ได้วิเศษวิโสอะไรหรอก คนเกิดมาก็ต้องตายตายในลักษณะตายในลักษณะ ตายในลักษณะต่างๆกันไป ไม่ได้ตายแบบเดียวกันหรอกด้วยโรคภัยไข้เจ็บ แบบต่างๆกันไป ไม่ใช่อยู่แต่บ้านเราที่ไหนมันก็ตายเขานั่งเครื่องบินอยู่บนฟ้านั่นตายทีไม่รู้กี่คน ไปสนุกสนานกินเหล้าคลื้นเครงกันอยู่ไฟครอบตายไม่รู้กี่คน มันไม่น่ากลัวเหรอ บ้านอื่นเมืองอื่นวัวควายก็ถูกฟ้าลงฟ้าผ่าตายกันเป็นข่าวเป็นข่าวกันอยู่ทุกวันนี้ และทำไมมันถึงจะไม่เหตุเพศภัยแต่บ้านเรา ได้คำบอกคำกล่าวนั้นก็ออกไปจากพระนั่นแหละก็ว่ากันทำบุญ ทำบุญอยู่เรื่อยแล้วทำไมสติปัญญาเรามันไม่เกิดไม่ได้พิจารณา ลองพิจารณาดูสิ พระพุทธรูปมันจะไม่มีอันตรายกับใคร เขามีไว้ให้กราบไว้ให้ไหว้ไว้ให้สักการะบูชา ไว้ได้เตือนสติปัญญา ให้ทำให้เกิดสติปัญญาขึ้นมา ไอ้พระเราในบวชกับใครทิ้งไปบอกว่าเป็นเหตุเพศภัย พระพุทธรูปจะอยู่ในศาลากลางบ้านไม่ได้ ต้องเอาเข้าไปวัด และชาวบ้านนั้นเอาอะไรทำสมองเอาอะไรบรรจุไว้ในหัว ทำไมไปเชื่อกันนักหนา อย่างนี้เป็นต้นนะนะ <laughs> แล้วก็นั่งคิดพิจารณานะคนเป็นร้อยหลังคาเรือนน่ะนะไม่รู้กี่คนน่ะนะ ไอ้เรื่องแบบนี้แหละโอ้ยแต่เรื่องที่ไม่ให้ไอ้เรื่องที่ให้ฉลาดไม่ฉลาดไอ้เรื่องที่ฉลาดกับโง่นะพิจารณาดูนี่แหละ ก็ต้องขนย้ายเข้ามา เขาบอกว่าถ้ามันก็ผิดไปแต่โน่นแล้ว ไม่มีวัดมาทอดกฐินก็แบ่งเงินเงินคืนสงฆ์ไป <laughs> มันก็ผิดไปแต่โน่นแหละทำไมไม่ว่าผิดอ่ะทีนี้มันได้หรือนะพิจารณานะมาทอดพระป่าก็แบ่งกลับคืนไปอย่างเงี้ย แห่กระร้อนกลับมาก็แบ่งกลับคืนไปอย่างเงี้ยมันก็ผิดมาแต่โน่นแหละมันจะผิดไปจากไหนล่ะ ถ้ามันผิดอ่ะนะ มันไม่มีอะไรผิดดอกถ้ามันยินดี ยอมกันแล้วน่ะนะมันไม่มีอะไรผิดพระพุทธรูปท่านจะไปมีโทษมีภัยกับใครท่านนั่งของท่านอยู่เฉยๆ จะเอาท่านไปไว้ไหนท่านก็ไม่ได้มีเงื่อนไขไม่ได้ต่อรองอะไรหรอกนะ ไอ้คนที่เราผู้มองเห็นเนี่ยโอ้ทำไมมันบวชกับใครพระรูปนี้มันบวชกับใคร บวชกับพระพุทธเจ้า แล้วพระพุทธเจ้าแล้วถ้าบวชกับพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปก็เป็นอัตลักษณ์ที่บ่งชี้ชี้ถึงคำสอน ในทางพระพุทธศาสนา เข้าไปหาศาสนธรรม เป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ดูความเมตตาขององค์พระศาสดา ดูพระธรรมคำสอนที่ท่านบอกท่านสอน แม้แต่ศีลปาณาติบาต จะว่าแต่จะฆ่าฟันรันแทงเลย แม้แต่การที่ พระโมคคัลลานะในคราวที่จำนำพรรษาด้วยข้าวยากหมากแพงฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ทูลขอพระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าอีกว่าจะ เนรมิตฝ่ามือซ้ายนี่เป็นแผ่นดินจำลอง และจะขนย้ายด้วยฝ่ามือขวานี่ เอาสัตว์มาไว้ในแผ่นดินจำลอง แล้วก็จะพลิกแผ่นดินพาสงฆ์สาวกทั้งหลายไปบิณฑบาตอีกด้านหนึ่ง จะได้อยู่ไม่ลำบากขอแล้วขออีกบอกแล้วบอกอีกพุทธเจ้าท่านก็ไม่อนุญาต จนที่สุดท่านก็เปล่งวาจาออกมาว่าอย่าเลยโมคคัลลานะ อย่าเลย ตถาคตกลัวว่าสัตว์เหล่านั้นจะตกใจในยามที่เธอขนย้ายเขามาแผ่นดินจำลอง ดูสิ ดูความเมตตาที่หาอะไรมาเปรียบไม่ได้หาประมาณไม่ได้ ในความเมตตาขององค์พระศาสดา ที่มีต่อวินัยสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าแต่ จะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ดุสัตว์ร้ายผู้คนทั้งหลายทั้งปวง จะเป็นวรรณะสูงวรรณะต่ำท่านมองเท่ากันหมด มีความเมตตาแล้วแต่โอกาสที่จะบอกจะสอน แต่บ้านเราเมืองเราทุกวันนี้มองกันไปทั่วที่ไล่เลียงให้ฟัง เกิดขึ้นจากพระเรานี่ไม่ได้ศึกษา ไม่ได้ปฏิบัติ ไม่ได้แทงตลอดในข้ออรรถข้อธรรมก็ไปบอกสอนกัน เห็นไหมล่ะพอตายทั้งผัวทั้งเมียอุบัติเหตุ ทุกข์เศร้าเตียนใจจะขาดอยู่แล้วญาติพี่น้อง จะเอาศพไปเผาวัดพร้อมกันก็ไม่ได้ เพราะอะไรล่ะ พระว่ามันจะเกิดเหตุเพศภัย คนจะตายทั้งหมู่บ้าน ถ้าจะเผาเมรุ ก็เอาไปคนละวัน มันก็เกิดความลำบากทีนี้ ก็ต้องสุดท้ายเอาไปวัดแต่ก็ต้องเอายืมเตาเผาตรงโน้นยืมเตาเผาตรงนี้มาครับให้ขึ้นเมรุ โอ้อาตมาก็มานั่งคิดอยู่ แต่เราก็เชื่อนะพวกนั้นแมลงวัน มันก็ไปหาของเน่าของเหม็นมันก็ได้กลิ่นได้รู้มัน จะไปบอกว่า กลิ่นเกสรดอกไม้มันหอมรสมันหวานมันก็ไม่เชื่อหรอก แต่พอมีคนไปพูดอย่างนั้นมันเชื่อจิตใจของคนมันไหลลงไปที่ต่ำนะมันง่าย จะให้มันทวนกระแสขึ้นมาที่สูงๆมันไม่เอาหรอกนะ ก็สิ่งพวกเรานี่แหละเราสอนกันมาพากันยึดติดเรื่องวันฟูวันจมวันอ่อนวันแข็งนี่แหละวันเก้ากองแปดกองนี่แหละ วันอ่อนวันฟูวันแข็งนี่แหละ ก็สอนกันมา เอาแต่ความโง่ยัดแต่ในสมองกันเอาแต่ขี้เลื่อยยัดใส่ในหัวกันมันก็เชื่อกันไปเลยทีนี้ พอประสบอุบัติเหตุมาก็ไปเรียกขวัญเอาไปเอื้อนขวัญมาผมว่า <laughs> ไม่รู้จะเอายังไงไม่มีที่จะทิ้งผีก็จะเอาพุทธก็จะเอาไม่มีที่จะทิ้ง ก็พวกเรานี่แหละเอาความโง่งมงมงายยัดใส่สมองลูกหลานมาทุกเดือนทุกวันนี้พระเจ้าพระสงฆ์ก็บวชเข้ามาในพุทธศาสนา ก็ไม่นำคำสอนขององค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปหากินกับความเชื่อลมๆแรงๆเนี่ย มันก็จะตายหมดนั่นแหละพระก็จะตาย โยมก็จะตายมันอยู่ไม่ได้หรอกจะตายลักษณะไหนมันไม่รู้เท่านั้นแหละ เอออะไรที่มันง่ายก็พาทำไปสา ให้มันเป็นให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมา อย่าไปชี้นำเขาในทางที่มันผิดผิด สุดท้ายเป็นยังไงล่ะทีนี้ พอสอนกันในเรื่องแบบนี้ที่พอสอนเรื่องแบบนี้สอนให้เกิดสติสอนให้มีปัญญาเราไม่อยากจะเอาหรอก ไอ้ที่เขาไปสอนอย่างนั้นแหละเอาแล้วทีนี้อ้าวต้องเช่าของโน้นเนี่ยต้องเอาเช่าวัตถุมงคล วัตถุมงคลมันไปสอนก็มันบวชกับใคร พอบวชมาก็ว่าจะถวายชีวิตวิญญาณให้กับพุทธศาสนาเป็นพุทธบูชา ละออกจากการทำชั่วละออกจากการทำผิดนี่มันไปสอนเขาเรื่องผิดๆเรื่องเลวๆร้ายๆแบบนี้มันจะเป็นบาปเป็นกรรมถ้าตายไปมันจะตกนรกขุมไหนเนี่ย การสอนผิดมันเป็นโทษมหันต์นะจะบอกให้นะ ครูอาจารย์ท่านจะบอกว่าให้ยั้งคิดยั้งทำยั้ง พิจารณาให้มันรอบคอบ ก่อนที่จะบอกจะสอนกันไปนะ ไม่ใช่ว่าจะไปสอนกันเรื่องแบบนี้ เป็นพระพุทธรูปเอามาไว้ยังไงในศาลากลางบ้าน โอ้ยชาวบ้านเชื่อกันทั้งหมดขนย้ายพุทธรูปเข้ามาให้วัดนะทีนี้โอ้มันโง่ขนาดนั้นนะคนสอนน่ะนะ ไม่รู้มันบวชกับใคร อาตมาก็อยากจะถามมันบวชกับใครพระรูปนี้ไปสอนกันอย่างนั้นมึงจะตกนรกตายยังไม่รู้เรื่องอีกไปสอนก็ผิดผิดถูกถูกอย่างนั้นน่ะ มันต้องให้รู้เรื่องด้วยสิคนเราสอนให้เขามีปัญญาพุทธศาสนาเป็นศาสตร์แห่งปัญญาไม่ใช่ศาสตร์ไม่ใช่ศาสตร์แห่งความงมงาย พุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สอนเขาจะออกจากสิ่งที่ไม่เป็นสาระให้มีสาระ สอนเขาให้รู้เข้าไปถึงหลักของความเป็นจริงจนถึงขนาดว่าเขาไปรู้ถึงทุกอย่างชัดเจนหนดมันต้องเริ่มต้นด้วยวิธีการแบบนี้ ไอ้ตัวเองทำผิดศีลผิดธรรมนะไม่ฟังนะ มันจะเกิดเหตุเพศภัยกับตัวเองนั่นแหละ ไปกินหมากจ้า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 อยู่นั่นแหละโทษหมากพิษโอ้มันจะเกิดเหตุเพศภัยโอ้ยมันโง่งมกันนะขนาดนั้นนะคนน่ะนะ พิจารณาดูก็แล้วกันเด้อ ไม่ได้ว่าใครหรอกว่าไอ้คนนี้มันโง่นั่นแหละ ให้มันฉลาดขึ้นมาบ้างให้มันลืมตาขึ้นมาบ้าง ไม่ใช่โอ้ยคนทั้งหมู่บ้านไม่มีใครมีปัญญาเลย พิจารณาดูมันก็ไปอย่างนั้นแต่จะดึงกันไปไหนล่ะทีนี้ก็ดึงกันไปเรื่องโง่งมงมงายนะโอ้ยเชื่อกันดีนัก เขาบอกว่าทำบุญทำบุญเข้าวัดมันไม่มีสติปัญญาบุญอะไรบุญบ้าบุญบอบุญงมโง่งมงมงาย บุญผีบุญเปรต พูดให้มันชัดเจนแบบนี้แหละฟังเอา